แล้ว
เนี่ย
แม่
อ่า
ผมเนี่ยไม่ได้
ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะครับเรียนหนังสือเก่งๆ
เอาถุงออกเอาถุงออกเอาถุงออกโอ้
โอ้
เออ
ได้อะไรเนี่ย
โอ้โหแกะ
ค่อยๆแกะลูกค่อย
แกะไม่ได้
ๆค่อยๆเอาวางก่อนเอาวางก่อนลูก
ไหนไหน
วางก่อน
กันได้ไหม
ฉีกเลยค่ะโอ้โหลื่นมาก
อามุยโอ้แกะเลยเหรอ
ก็บอกโอ้
โอ้น่ารักจังเลย
ออสการ์ขอบคุณครับหรือยัง
ขอบคุณค่ะ
ยาผม
ออสการ์บอกว่าอยากได้กระปุกออมสิน
น่ารักจังเลย
โอ้โหเอามาทำไมเยอะแยะ
แบ่งไปให้
เราไว้หัวนอนหนูเลยลูก
เด็กไม่มีนี่พอดีพ่อหนุ่มเขารีบไปทำงานก็เลยต้องเป่าแล้วพี่
แกะไงอ่ะไปปุ๊บจะเอาชุดบอลมานี่ดิแกะ
กินข้าวไหม
อาจารย์ชามาเลยแม่
เบียร์
อาจารย์ชามาแม่หยิบเปิดหยิบตู้เย็นเลย
แก้วเอาเบียร์ใส่ลูกทีดิจ้ะจ้ะจ้ะเฮ้ยขานี่มันขาไอ้นี่จะนี่อยู่แล้ว
บอกว่าให้เพิ่งมากินเบียร์
นั่ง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 